มาต่อกันที่คำถามข้อนี้ค่ะ คุณตูนนะคะถามมาว่าคำว่าเกิดจากจะพูดยังไงดี อย่างเช่นประโยคว่าความเสียใจของฉันวันนี้เกิดจากฉันคิดไปเองไอ้คำว่าเกิดจากนี่แหละค่ะอาจารย์อดัมก่อนที่คุณจะตอบว่า born from <laughs> รู้ใจ
Born from อ่ะรู้ใจ โอ้โห กำลังเตรียมมุกอยู่นะ
ห้ามเลย ไม่ ค่ะ
It's born from นะ
ไม่ได้เดี๋ยวคุณผู้ชมจำผิดตอบดีๆอ่ะเกิดจากค่ะอาจารย์อดัมใช้ภาษาอังกฤษว่า
ก็น่าจะใช้คำพูดที่ว่า is a result of นะครับ เพราะว่า result จริง ๆ แล้วแปลว่าผลนะครับ อย่าลืมนะครับ result นะฮะ อันนี้ก็ลงท้ายด้วย l แล้วก็ t นะครับ แล้วก็ตัว s ตรงกลางก็ออกเป็น z นะครับ เป็น result นะครับ is a result of นะครับ เช่น ตัวอย่างประโยคง่ายๆนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงความอิจฉาความหึงนะครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าเราพูดว่าความอิจฉาเนี่ยมันเกิดจากความไม่มั่นใจในตัวเอง จริงหรือเปล่า
อืม อืมจริงจริง
จริงนะฮะเพราะว่าถ้าเรามั่นใจในตัวเองแน่นอนจะไม่อิจฉาคนอื่นนะครับ
ค่ะเหมือนที่ซูชิงไม่เคยอิจฉาอาจารย์อดัมไงล่ะคะ
นะฮะภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า jealousy ก็จะเป็นรูปแบบคำนามของคำว่า jealous jealousy เติม y jealousy is a result of a lack of confidence a lack of confidence นะครับ อย่าลืมตัวสะกด confidence นะครับ จะเป็นนอซอนะครับ confidence นะครับ Jealousy is a result of a lack of confidence อย่างนี้นะครับ
ค่ะอุ๊ยมันคมจนบาดเข้าไปถึงข้างในเลยค่ะอาจารย์อดัม <laughs>
อันนี้คิดเองด้วยนะครับ Yes, I am very smart.
อื ม <laughs> นอกจากคำนี้แล้วมีคำไหนอีกบ้างไหมคะที่ใช้แทนเกิดจากที่คุณผู้ชมถามเข้ามานี้แหละค่ะ
<laughs> ก็อาจจะเป็นคำว่าเนื่องจากนะครับdue to นะครับ Jealousy is due to a lack of confidence ก็ได้ครับ
อืม
หรือ because of jealousy is อันนี้จะฟังดูแปลกๆ ส่วนใหญ่ because of จะตามด้วยแบบI don't want to go because of you ฉันไม่อยากจะไปเพราะคุณนะฮะ
ค่ะ
เพราะคุณอาจจะทำให้ฉันแบบรู้สึกไม่อยากไป เพราะว่าไม่อยากเจอหน้าเหม็นขี้หน้าแล้วนะครับก็เลยไม่อยากไปนะครับ
อา ค่ะ <laughs>
<laughs> I don't want to go because of you นะฮะ
Because of you มีให้เลือกหลายคำเลยใช่ไหมคะอาจารย์อดัมแล้วก็มีการพูดถึงว่าความแตกต่างระหว่าง
<laughs>
because กับ because of ที่อาจารย์อดัมบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าต้องตามด้วยประโยคหรือว่าตามด้วยคำนามใช่ไหมคะ
ใช่ because of จะตามด้วยคำนามนะครับ because of you หรือถ้า because เฉยๆ ก็จะตามด้วยประโยค เช่น
ค่ะ
I'm not gonna go to work because it's raining นะครับ จะไม่ไปทำงานเพราะว่าฝนตกนะครับ ข้ออ้างแบบ
ดูเป็นข้ออ้างที่ใช้ไม่ได
หากินของอดัม้ข้ออ้างหากินของอดัมนะครับ
ค่ะใครที่เป็นนายจ้างนะคะก็รับรู้ไว้เลยค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือวิธีการนะคะพูดถึงคำที่บอกว่าเกิดจากในวิธีการที่หลากหลายนั่นเองค่ะ
<laughs>
คำถามข้อแรกเกี่ยวกับความรักค่ะอาจารย์อดัมเกิดอาการตกหลุมรักเกิดขึ้นนะคะ แต่ไม่ใช่รักแบบที่สมหวัง เพราะว่าคุณผู้ชมถามมาว่าคำว่าแอบรักและรักข้างเดียว ภาษาอังกฤษจะเรียกว่ายังไงดีคะ
เดี๋ยวเอาคำว่าแอบรักก่อนนะครับอ่ะแอบรักก็คือ to secretly love นะครับ เพราะว่าคำว่า secret แน่นอนก็คือความลับนะครับ แล้วเติม ly กลายเป็น adverb.